สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชา ขำมิน กิจกรรมที่หนึ่ง เทียบท่าความรู้ รู้เท่าทันสื่อ อาหารโภชนาการ อาหารโซนสีค่ะ ฉลากโภชนาการสีสัญญาณจราจร สีเขียว มีปริมาณสารอาหารอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด หากบริโภคเกินหนึ่งครั้ง จะได้สารอาหารสูงปานกลาง สีเหลือง มีปริมาณสารอาหารสูงปานกลาง หากบริโภคเกินหนึ่งครั้ง จะได้สารอาหารสูงเกินมาตรฐาน สีแดง มีปริมาณสารอาหารสูงเกินสองเท่าของเกณฑ์ที่กำหนด หากบริโภค ให้พยายามลดการได้รับสารอาหารนั้นๆ ในอาหารมื้อหลักต่อไป กติกาการแข่งขันพายเรืออ่านฉลากโภชนาการ อาหารโซนสี ผู้เล่นทั้งสองทีมจะแข่งขันพายเรือทีละคน ไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเรือทั้งสามจุด และเขียนข้อมูลคุณค่าทางโภชนาการ และวางไม้พายตามโซนสีที่เลือก เมื่อครบทั้งสามจุด พายเรือกลับไปเปลี่ยนกับเพื่อนคนต่อไปในทีมให้ครบทั้งสามคน โดยทำเวลาให้ได้เร็วที่สุด และทีมที่เลือกอาหารโซนสีได้ถูกต้อง จะเป็นทีมที่ชนะ มาดูการแข่งขันกันเลยค่ะ
เรือสอง พร้อม อ่ายกเลย ยก
ยก
เรือหนึ่ง คันลำน้ำล้อแหลขณะนี้มีการแข่งเรือ ปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดอ่า อ่าเริ่มนะคะขณะนี้ลำน้ำล้อแหลมีการแข่งเรือหนึ่งกับเรือสอง
เราจะเลือกซื้อ ขนมกรุบกรอบ เครื่องดื่ม ควรจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาล โซเดียม ไขมัน รวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อย อยู่ในโซนสีเขียว เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ ถ้าเป็นสีเหลืองควรบริโภคให้น้อยลง ถ้าเป็นสีแดงควรบริโภคให้น้อยลง หรือไม่จำเป็นไม่ควรบริโภค มันส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ